รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุม เพื่อให้เท่าทัน ใน มองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต วังวิวัฒนา
ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดภาพของจีนเทาคำว่าจีนเทาเนี่ยไม่ใช่ว่าจีนทุกคนเนี่ยจะทำด้านเรื่องที่ผิดกฎหมายหมดคำว่าเทาของเขาจะมีหลาย layer อย่างเฉดแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการเข้าซื้ออสังหาแรกๆนะเขารู้ว่าพอการซื้อเข้าพวกคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดก็มีสิทธิ์มีสตางค์แล้วก็เข้ามาก็ทำให้น่าเป็นห่วงที่ว่าเด็กรุ่นใหม่เราที่จบใหม่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซื้อห้องชุดหรือคอนโดมิเนียมเหล่านี้เป็นของตัวเองได้
เขามีสิทธิ์ ค่ะแต่คนจีนทำได้อืม
ซื้อสดด้วยทั้งก้อนหรือบางครั้งเนี่ยพอเขาซื้อไม่ได้ก็จะมีวิธีหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มเอเจนต์จีนที่เป็นพานักศึกษาจีนเนี่ยเข้ามาเพราะว่าทางการจีนเองก็ไม่สนับสนุนที่จะให้คนจีนเนี่ยขนเงินในประเทศตัวเองเนี่ยมาซื้ออสังหาในต่างประเทศ ทีนี้พอมีการจำกัดเรื่องของเงินที่จะออกมาซื้อในต่างประเทศนะคะเขาก็เอ๊ะทำยังไงดีเขาก็มองไปที่เงินของนักศึกษาจีนที่มาเรียนในไทย
อืม อืม สวัสดีค่ะมองจีนมุมใหม่วันนี้ชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจคนจีนที่เข้ามาในเมืองไทยค่ะบอกว่าเป็นจีนอพยพหรือว่าคนจีนที่เข้ามาตั้งรกรากเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยก็มีหลากหลายรูปแบบแต่ตอนนี้ความน่ากังวลและความเป็นห่วงก็คือเรื่องของจีนเทา ซึ่งกำลังทำให้เกิดสถานการณ์หลายอย่างที่มีความไม่ไว้วางใจมีเรื่องของสภาพปัญหาและอาจจะนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงหลายประเด็นรวมทั้งเรื่องของความมั่นคงด้วยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเวลาพูดคำว่าจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยหรือว่าในหลายชาติในอาเซียนอันนี้ไปสอดคล้องกับนโยบายที่ทางรัฐบาลก็ส่งเสริมก็คือส่งออกจีนไปสู่โลกนะคะแต่ฝั่งของไทยเองเนี่ยบริบทถ้าย้อนถอยไปก็มีตั้งแต่จีนอพยพในรุ่นของปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่เรียกว่าเป็นจีนโพ้นทะเลรุ่นแรกๆซึ่งเข้ามาด้วยเหตุทั้งจากภัยสงครามทั้งจากเรื่องของการหนีความยากจนและต้องการแสวงหาโอกาสที่ดีกว่านอกประเทศตั้งแต่ครั้งที่จีนยังไม่เปิดประเทศนะคะยุคหลังๆมาก็มีกลุ่มที่เรียกว่าไม่ได้มาปักหลักรกรากตั้งอยู่ที่นี่แต่ว่าเข้ามาทำธุรกิจมาหาโอกาสทางการค้ามาแสวงหาโอกาสเรื่องของความมั่งคั่งแล้วก็การขยายฐานธุรกิจมีหลายยุคหลายสมัยค่ะและจากจีนที่ฝั่งเยาวราชเนี่ยก็ไปสู่จีนที่ห้วยขวางและตอนนี้เนี่ยฝั่งของทางอีกหลายพื้นที่ในพื้นที่เมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีโซนที่คนจีนเข้ามาอยู่เยอะเลย ยุคนี้ที่เราอยากจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ที่น่าห่วงใยเนี่ยก็คือว่าไม่ได้เป็นการมาตั้งรกรากในอดีตแล้ว แต่ว่ามาเพื่อแสวงหาโอกาส แล้วก็ส่วนของรายได้กำไรธุรกิจเนี่ยด้านหนึ่งถ้าทำการค้าก็คือจะกลับไปสู่จีน แต่คำถามก็คือว่าในระหว่างทางที่ไทยเป็นพื้นที่ซึ่งได้ทำให้เกิดผลประโยชน์งอกเงยขึ้นมาเนี่ยไทยและเจ้าของพื้นที่เองเนี่ยเราได้อะไร นี่คือกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่กลุ่มที่เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมาย หรือมีช่องทางซิกแซก อันเนี้ยสำคัญคือเราจะมีมาตรการในการกำกับดูแล หรือว่าเข้มงวดหรือว่าตรวจสอบเพื่อป้องกันการกระทำความผิดอย่างไร เพราะว่าเมื่ออยู่ไปนานๆในอนาคตเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการกำกับดูแล เรื่องของความปลอดภัย ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นปัจจัยสำคัญมากนะคะ ที่ทำให้คนจีนอาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยและไม่อยากมาเมืองไทยอีกแล้ว วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของโฟกัสที่จีนเทานี้แหละค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะมีความคุ้นตากับหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่เรียกว่าได้เปิดเผยเห็นฉากข้างหลังของธุรกิจและจีนเทา ซึ่งเป็นจีนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ผู้เขียนก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาดาเตรียมวิทยานะคะ ซึ่งวันนี้จะมาคุยกับเราเจาะลึกในเรื่องของจีนเทานี้แหละค่ะ ให้เห็นทั้งรูปแบบของกลุ่มธุรกิจที่เข้ามา ให้เห็นทั้งว่าเครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันมีผลอย่างไรที่ช่วยทำให้เงินสีเทาเนี่ยถูกฟอกได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นและลอดเร้นสายตาของฝ่ายกฎหมายค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาดาเตรียมวิทยาจากคณะศิลปศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจะคุยกับเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์คะ เริ่มต้นต้องบอกว่าจีนเทาเล่มนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานวิจัยและงานค้นคว้าที่อาจารย์ได้ศึกษาเรื่องของจีนที่เข้ามาใหม่ในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอาจารย์พูดถึงสโคปของงานศึกษาในภาพรวมทั้งหมดก่อนที่จะแตกออกมาเป็นรูปอย่างเจาะจงเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือว่าไอ้เรื่องของการจากงานวิจัยนะคะ เราเริ่มหลังจากที่ว่าเก็บข้อมูลจากจีนใหม่ที่ห้วยขวาง เพราะว่าถ้าในช่วงนั้นนะถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณปี 2558 เราจะเห็นคนจีนเริ่มใหม่เข้ามาละที่เดินสวนกับเราเนี่ยแต่เรารู้ว่าเนี่ยไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีน แต่คือคนจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่จริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นจีนยุคใหม่
ค่ะ
ในเริ่มแรกเนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกกลุ่มครูอาสาสมัครจีนเนี่ยเข้ามาก่อน และแต่แน่นอนว่าครูอาสาสมัครจีนเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาของเขาที่ว่าเข้ามาในระยะเวลา 1 ปีหรือ 2 ปีเมื่อหมดคอนแทคแล้วเนี่ยกับสถานศึกษาเนี่ยเขาก็ต้องกลับประเทศเขาไป แต่บางคนกลับเข้ามาใหม่ คนเนี่ยจะทำด้านเรื่องที่ผิดกฎหมายหมดคำว่าทางของเขาจะมีหลาย layer หลายเฉด
นี่แหละที่จะถามอาจารย์ว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าจีนมีเฉดสีเทาอ่อนเทาแก่เทาเข้มและบางทีเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายโดยตรงแต่รับรู้ว่ากลุ่มที่อาจจะไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยมียังไงบ้างจากการศึกษาของอาจารย์เห็นว่าจีนมีกี่เฉดนะ
อย่างเฉดแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการเข้าซื้ออสังหาแรกๆนะเขารู้ว่าพอการซื้อเข้าพวกคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดเขามีสิทธิ์
ใหญ่ๆ เขามีสิทธิ์ เงื่อนไขนี้มีความแตกต่างกันกับในจีนเพราะว่าในจีนเนี่ยสิทธิ์ในการถือครองได้ 99 ปี แล้วก็ไม่ได้สามารถจะเป็นสินทรัพย์ที่ส่งมอบต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ก็ต้องคืนกลับไปที่รัฐ
ใช่ค่ะ
ก็คือหนึ่งชั่วอายุคน แต่ว่าสิทธิ์ในเมืองไทยและในหลายๆชาติไม่ใช่ ซื้อแล้วได้ขาดเลย และเป็นมรดกที่ส่งต่อให้กับลูกหลานได้แม้ว่าจะไม่สามารถถือครองที่ดินได้ 100% แต่คอนโดอสังหาเนี่ยได้
ค่ะ
อันนี้เป็นแรงจูงใจมากเลยใช่ไหมตอนหลังจีนใหม่เนี่ยมีสตังค์
มีสตางค์แล้วก็เข้ามาก็ทำให้น่าเป็นห่วงที่ว่าเด็กรุ่นใหม่เราที่จบใหม่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซื้อห้องชุดหรือคอนโดมิเนียมเหล่านี้เป็นของตัวเองได้
ค่ะ แต่คนจีนทำได้
ซื้อสดด้วยทั้งก้อนหรือบางครั้งเนี่ยพอเขาซื้อไม่ได้ก็จะมีวิธีหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มเอเจนต์จีนที่เป็นพานักศึกษาจีนเนี่ยเข้ามาเพราะว่าทางการจีนเองก็ไม่สนับสนุนที่จะให้คนจีนเนี่ยขนเงินในประเทศตัวเองเนี่ยมาซื้ออสังหาในต่างประเทศ ทีนี้พอมีการจำกัดเรื่องของเงินที่จะออกมาซื้อในต่างประเทศนะคะ
อืม อืม
เขาก็เอ๊ะทำยังไงดีเขาก็มองไปที่เงินของนักศึกษาจีนที่มาเรียนในไทย
ค่ะ วิธีการเขาทำยังไงคะ
ก็ที่น่ากลัวมากคือไม่เอาเงินเนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยแต่เด็กนักศึกษาก็เรียนไปพอเรียนไปเนี่ยมีการประกาศว่าเด็กยังไม่จ่ายค่าเทอมอันนี้เด็กจีนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเอเจนต์เนี่ยตัวคนกลางเนี่ยเอาเงินเหล่านี้ไปหมุนในเรื่องของอสังหาไปหมุนทำธุรกิจเพราะตัวเขาไม่มีเงินสดทีนี้เงินสดนี่ค่ะก็คือเงินของนักศึกษาหรือบางครั้งเขาก็เอาเงินตรงนี้มาซื้อเช่าคอนโดมิเนียมแล้วก็ปล่อยให้นักศึกษาจีนเนี่ยเช่าอีกครั้งหนึ่งทำกำไรหลายๆต่อซึ่งอันนี้ทำให้คนจีนหลายๆคนเนี่ยผู้ปกครองพอทราบในประเด็นนี้ทำให้การที่จะเข้ามาเรียนต่อในไทยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เขาจะแบบไม่แน่ใจละว่าจะส่งลูกหลานเนี่ยมาเรียนได้ไหมถ้าเกิด
อืม ซึ่งปัญหาตัวนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากไทย แต่เหมือนกับคนจีนโกงคนจีน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คนจีนเนี่ยทำให้มันมีธุรกรรมที่ซับซ้อนขึ้นอย่างไม่ตรงไปตรงมา
ค่ะ
และเรื่องนี้รัฐบาลไทยหรือหน่วยงานไทยเราก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ในสถานศึกษาก็จะประเมินว่าเด็กยังไม่จ่ายค่าเทอมก็ไม่มีสิทธิ์จบไม่มีสิทธิ์สอบจบตรงแค่นี้เด็กก็จะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กก็จะโทษสถานศึกษาของไทยโทษมหาวิทยาลัยว่าถูกกลั่นแกล้งบ้างอย่างนี้บ้างและหลังจากนั้นพอเขาอยู่ด้วยกันเยอะๆขึ้นพวกกลุ่มจีนเทาหลายๆเฉดนะคะเขาก็หาวิธีในการจัดตั้งเป็นสมาคมในประเทศไทยจะเป็น
อืมอืม อ๋อ เป้าหมายของสมาคมเพื่อ
อาจจะเป็นว่าในเรื่องของแรกๆเนี่ยในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
อาจจะเรื่องของเผยแพร่ศิลปะจีนหรือวัฒนธรรมมีการจัดการประกวดร้องเพลงจัดประกวดสตาร์ทอัพอย่างเงี้ย
วัฒนธรรม อืม
แล้วก็จะมีผลประโยชน์แล้วก็เก็บค่าสมาชิกเข้าสมาคม
อ๋อแล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องสำคัญคือ
ซึ่งเรา
connection
connection อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเห็นก็คือจะไปพวกกลุ่มตามโบสถ์ของคริสตจักรคริสเตียนแล้วก็ไปหา
อา ค่ะ
connection กันซึ่งมองว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งคนจีนเขาบอกว่าอยู่ที่ประเทศไหนเขาก็ทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติโดยไม่มีการตรวจสอบซึ่งในอาเซียนเนี่ยมีเพียงแค่2ประเทศที่เข้มแล้วก็ตรวจสอบพวกเขาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มาก
คือ
สิงคโปร์และมาเลเซีย
เราเข้าใจเพราะว่ารัฐบาลข้างหลังนี่มีความเข้มแข็งอยู่พอสมควรแต่ว่าชาติอื่นในอาเซียนนี่ไม่เหลือ
ไม่แทบจะไม่เหลือค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะไทยเนี่ยเขาก็เคยมีการพูดกับนักกฎหมายจีนท่านบอกว่า กฎหมายไทยจริงๆอ่ะยาวนะละเอียดนะแต่ความละเอียดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ตามยุคสมัยแล้วก็เปิดช่องว่างแต่ขณะที่ว่ากฎหมายจีนเนี่ยสั้นได้คือไม่ได้ไม่ได้ก็คือเขาจะมีแค่ขาวกับดำแต่ของไทยเนี่ยมีการอนุโลมถึงข้อนี้
อืม ค่ะ มีข้อยกเว้น
มีข้อยกเว้นเขาก็เอาข้อยกเว้นเนี่ยมาทำอย่างที่ว่าบางธุรกิจเขาไม่สามารถจะเป็นเจ้าของเองได้หรือต้องมีคนไทยร่วมทุนเขาก็ใช้วิธีการจัดหาตัวแทนนอมินีและนอมินีเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ตัวแทนแค่องค์กรเดียวมันกลายเป็นว่านอมินีเนี่ยซ้อนนอมินีเป็นห่วงโซ่ไปเรื่อยๆหลายองค์กร
ช่องว่างของกฎหมายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้เกิดปัญหาตัวอย่างชัดเจนที่สุดในอดีตที่เคยมีก็คือว่าคนจีนหรือคนในสัญชาติที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาเปิดร้านซาลอนอยู่ทางแถวสุขุมวิทนี่แหละ
อืม
และจริงๆอาชีพตัดผมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้องห้ามของประเทศไทยนะปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาใช้ช่างสองคนเป็นคนไทยในการจ้างเพื่อจะทำหน้าที่ตัดผมแต่ว่าส่วนพนักงานคนอื่นทั้งหมดที่เกี่ยวกับธุรกิจซาลอนมันก็มีนี่ทำเล็บทำสปานั่นนี่นู่นเนี่ยนะไม่ใช่คนไทยเลยเพราะเวลาตำรวจไทยไปตรวจก็เอาอะไรผิดไม่ได้เพราะเขาบอกว่านี่ไงคนตัดผมเขาไม่ได้แตะเลยหรืออาชีพรปภ.เป็นอีกอันหนึ่งเขาไปตั้งตำแหน่งใหม่ว่าเป็นผู้ช่วยรปภ.ก็พ้นหลบจากข้อยกเว้นของกฎหมายแล้วอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างปัญหาอาจารย์เล่าว่าเมื่อกี้กลุ่มที่เป็นเทาเฉดต่างๆเนี่ยเข้ามาในด้านที่
ว่า ใช่ ค่ะ
ไม่ได้มีข้อระเบียบตรวจสอบเข้มงวดคือกลุ่มของการศึกษากลุ่มของศาสนาสังคมวัฒนธรรม
ค่ะ
และมีกลุ่มไหนอีกคะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือร้านอาหาร เราจะเห็นร้านอาหารแล้วก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่จะเห็นด้วยกระแสที่ว่าตอนนี้เรานิยมทั้งแบบเคป๊อปและตอนนี้มานิยมเห็นดาราจีนกินอะไร
หมาล่าใช่ไหมฮะ
มาล่า
หัวกัวหม้อไฟอะไรทั้งหลาย
มา ราเมียนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่กลายเป็นเด็กไทยที่เข้าไปกิน
ค่ะ
ถามว่ารายได้เยอะไหมก็จริงๆเราก็มีความน่าสงสัยว่ารายได้ผลกำไรเขาไม่น่าจะเยอะได้แต่ว่าเปิดได้เต็มๆส่วนคนจีนก็จะมานานๆที่จะเข้ามากินทีเพราะว่าเขาก็จะมีกลุ่มสังคมปิดของเขาในโซเชียลอ่ะที่เขาจะอุดหนุนกันเองแต่ว่าในกลุ่มนี้คือถามว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคนไทยไปกินกี่ครั้งแต่เขาก็ยังเปิดตรงนี้ได้อยู่
คำถามของอาจารย์น่ะคืออะไรเปิดธุรกิจได้ในขณะที่ลูกค้าไม่มากทำกำไรไม่ได้แปลว่าข้างหลังเนี่ยเงินหมุนเวียนมาจากไหนเหรอฮะ
มันต้องมีใช่ตรงนี้คือแบบมันมีความที่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเอ๊ะมันคืออะไรตรงเนี้ยเก็บจากค่าจอดรถหรือเปล่าก็คงจะไม่ใช่เพราะบางร้านเนี่ยเราไปทานอาหารก็จะมีการเก็บค่าจอดรถและสังเกตว่าถ้าเป็นบางร้านอาหารเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ใช่ลูกค้าคนไทยเชื้อสายจีน
ค่ะ อืม อันนี้เป็นประเด็นเมื่อตอนก่อนหน้านี้ที่เมืองไทยบูมมากแล้วก็ธุรกิจที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะเนี่ยร้านเหล่านี้มีข้อสังเกตก็คือว่าจะเป็น บริษัททัวร์จีนพาลูกค้าลูกทัวร์มาลงแล้วก็กิน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เกิดขึ้นมากช่วงนั้นเนาะแต่หลังจากโควิดมาเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนและเกิดคำถามอย่างที่อาจารย์ว่าลูกค้าไม่ได้เยอะแต่อยู่ได้ได้ไง
แล้วก็มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีน แต่อย่างส่วนเรื่องพวกกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเราทราบที่ว่ามีมาตั้งนานละทัวร์ศูนย์เหรียญแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ อืม
แล้วก็ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยตอนนี้ก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นโรงงานศูนย์เหรียญบ้างละ
อืม
แล้วก็มาเป็นพวกคล้ายๆกับนำเข้าอีคอมเมิร์ซนำเข้าส่งออกศูนย์เหรียญหลายๆอย่าง ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำได้ยังไงกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ที่หนักขึ้นที่จะเห็นแพร่ระบาดในช่วง 2-3 ปีนี้ก็คือเรื่องของกลุ่ม call center
อืม
ซึ่ง call center เนี่ยเคยแพร่ระบาดหนักๆเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ทางการจีนเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการกลุ่มนี้ได้
ค่ะ
จัดเรื่องของเครดิตสังคม และกลุ่มนี้ก็พอในช่วงหลังโควิดเนี่ยมีนโยบายผ่อนปลนอาจจะด้วยถึงนโยบายที่เราจัดให้เรื่องของการฟรีวีซ่าเนี่ยและเราไม่ได้คัดกรองนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาง่ายขึ้น เพราะขณะที่ว่าช่วงที่ทำวีซ่ามีขานวีซ่าเนี่ยก็ยังเจอพวกกลุ่มแบ็คลิสต์ที่เข้ามาได้และนี่ถ้าเกิดปล่อยฟรีวีซ่าปั๊บนี่คือเข้ามาได้สนุกเลยค่ะ
อืม ถามย้อนกลับไปเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ากลุ่มของ call center หรือกลุ่มที่ทำอาชญากรรมธุรกิจที่ผิดกฎหมายในจีนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีที่แล้วแต่รัฐบาลจีนจัดการได้ด้วยระบบของคะแนนทางสังคมเนาะขยายความได้เพิ่มเติมไหมคะว่าเขาจัดการยังไงที่ทำให้ทำไม่ได้ในประเทศตัวเองก็เลยออกมาทำนอกบ้าน
คม คือในเรื่องของว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเอาจริงคือเราทราบว่ากฎหมายจีนแรงสิ่งนั้นคือจำคุกตลอดชีวิตไม่มีการที่จะลดหย่อนทันทีคือฟันธงอย่างเดียวแล้วบางคนที่ว่าทำไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือจะต้องแม้จะคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็ต้องไปก็ต้องออกทีนี้เขาก็เลยมองมาที่ในเรื่องของมันจะมีเรื่องนะครับกลุ่มจำได้ว่าถ้าช่วง
ใช่ ค่ะ
5-6 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีกลุ่มคาสิโนที่อยู่ในใกล้ๆของประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะอืม
เขาก็มาใช้ตรงนี้แหละเป็นช่องว่าง
อืม
และหลังๆเข้าก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นหรืออย่างในฟิลิปปินส์ยังมีช่วงหนึ่งเนี่ยบอกว่ารับนักศึกษาจบใหม่ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนได้ก็รับไปพอรับไปปั๊บเนี่ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ถูกขายเป็น call center แล้วที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ตอนนี้ก็แพร่ระบาดมาแถวทางเมียนมาหรือว่าแถวกัมพูชาที่เห็นเราสภาพแล้วก็เป็นข่าวดังๆก็คือเมื่อดาราจีนคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการอย่างนี้เป็นเหยื่อในกระบวนการนี้
อืม ค่ะ ซึ่งดารานี่มีหลายคนละไม่ใช่แค่คนแรกที่ถูกช่วยไปแล้วนะแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งเกิดขึ้นมาอีกด้วยรูปแบบเดิมๆก็คือบอกว่าจะชวนให้มาทำงานที่เมืองไทยหรือไปทำที่ต่างชาติแต่ว่าให้มาลงที่เมืองไทยก่อนแล้วก็พาข้ามแดนไป
อืม
ทางด้านสังคมมีร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งชัดเจนว่าสินค้าที่เข้ามาขายบางทีเราก็เห็นว่าไม่ใช่สินค้าไทยเลยนะคะเป็นสินค้าของจีนเพื่อขายลูกค้าคือคนจีนโดยตรงเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วมีกลุ่มของทำธุรกิจมีกลุ่มของ call center แล้วเงื่อนไขที่เป็นปัจจัยเมื่อกี้อาจารย์ได้แตะถึงประเด็นหนึ่งว่าฟรีวีซ่ามันกลายเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกผลกระทบในทางอ้อมใช่ไหมฮะที่ทำให้มีโอกาสว่ากลุ่มของจีนเทาเนี่ยสามารถจะเข้ามาประกอบการในเมืองไทยได้ง่ายขึ้นปัจจัยอะไร อีกบ้างที่กลายเป็นเครื่องมือโดยทางอ้อมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงเหล่านี้แล้วเมืองไทยไม่สามารถจะกำกับดูแลได้
เรามองว่าคือกลุ่มจีนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือว่าเขาเข้ามาใช้ทรัพยากรของเรา
ค่ะ
คือเรียกว่าเป็นการย้ายถิ่นตามเศรษฐกิจเรามองว่าการย้ายถิ่นทางเศรษฐกิจเนี่ยก็มันมีปัจจัยดึงดูดที่เขาเข้ามาที่ว่าต้องการที่จะยกคุณภาพชีวิตตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นแต่บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มจีนใหม่หรือว่ากลุ่มชาวต่างชาติบางคนเนี่ยมาใช้สวัสดิการรัฐโรงพยาบาลของรัฐ
อืม
เราก็ยังตกใจว่าขนาดว่าเราอยู่ที่ประเทศจีนแล้วเราป่วยขึ้นมาเนี่ยโรงพยาบาลรัฐเนี่ยที่เราเข้าได้คือโรงพยาบาลที่เราสังกัดในมหาวิทยาลัยเท่านั้นที่เรามีประกันถ้าป่วยหนักๆเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนแต่หลายคนนะคะใช้เลือกที่จะใช้สวัสดิการของโรงพยาบาลของรัฐซึ่งรัฐบาลก็ไม่มีดูแลตรงนี้
อันนี้เป็นมาตรการกำกับที่เรายังไม่เห็นความเข้มงวด
อันนี้ ที่ ยังไม่เห็นความที่ว่าเข้มงวดที่ว่าคนไทยเราเวลาทำฟันเนี่ยบางทีเนี่ยในยกตัวอย่างนะอย่างทำฟันอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องรอคิวมันจะเสียมันจะมีผลกระทบต่อการทำงานเราก็เลือกเป็นคลินิกนอกเวลาหรือว่าคลินิกเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนแต่คนจีนพวกนี้ค่ะเข้าไป
เขารอได้
เขารอได้เข้าไปโรงพยาบาลรัฐ
อืม
แล้วรัฐก็ทำให้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นหมอจริยธรรมทางการแพทย์
อืม อืม
แต่ถ้ากลับกันว่าถ้าเราป่วยที่ประเทศจีนเนี่ยเราป่วยขึ้นมาเราต้องจ่ายเงินก่อนต้องชำระค่าบริการก่อนที่จะรับบริการแต่พอมาถึงไทยเนี่ยด้วยความที่ว่าคนไทยก็จัดการตรงนี้ให้เขาเลยมองว่าถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยปัจจัยตรงนี้ถ้าเขาป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ยรัฐบาลไทยคือช่วยหรือกรณีที่ว่าเกิดอาชญากรรมหรืออะไรถ้าเป็นคนจีนเขาจะมองว่าบางทีเขาไม่ได้สนใจในข่าวตรงนี้เป็นข่าวอย่างมากก็แค่ 2-3 วันแต่ทั้งของไทยปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนักข่าวโดยเฉพาะนักข่าวไทยเนี่ยก็คือจะตามเกาะติดสถานการณ์เขาก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังไงก็คือปลอดภัยในระดับหนึ่งถ้าก็ถูกกระทำขึ้นมาแต่กลับกันว่าพอกลุ่ม
อ๋อ
call center เข้ามาปั๊บแล้วก็คนจีนหลอกคนจีนด้วยกันเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นที่ว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าประเทศไทยตอนนี้มันไม่ปลอดภัยละต่อให้จะมีนักข่าวมาตามข่าวให้ทีหลังแต่ว่าชีวิตมันก็อาจจะไปแล้วทรัพย์สินอาจจะเสียแล้วเงี้ยก็
อืม
ทำให้ที่เราเห็นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะเห็นว่าในช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนลดลงมากโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนที่มีคุณภาพและมีกำลังซื้อ
ใช่ ใช่
แล้วคนก็จะอ้างว่าเศรษฐกิจจีนไม่ดีเศรษฐกิจจีนชะลอตัวอันนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่ว่าเขากลับไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งที่กำลังเปิดตัวใกล้ๆเราแล้วก็ไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อนบ้านของเขาแทน
ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดลงในช่วงนี้สาเหตุสำคัญที่สุดคือความรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่มั่นใจว่ามาเมืองไทยเนี่ยจะได้รับความสนุกจะได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไหมนะคะจากข่าวที่เกิดขึ้นปรากฏว่าตอนนี้ททท.แม้กระทั่ง ซึ่งมันคือต้นเหตุหลักของปัญหาเลย อีกเครื่องมือหนึ่งซึ่งเป็นผลทางอ้อมที่ทำให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นมากคือเรื่องของนวัตกรรม innovation ทางการเงินหลายอย่างที่ทำให้ทุกอย่าง pass through คือข้ามไปเลยนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ของการที่จีนสีเทาเนี่ยมาฟอกเงินด้วยอาจารย์ขยายความเรื่องนี้นะ
อันนี้คือถ้าเห็นความแตกต่างว่าจีนรุ่นเก่ากับจีนรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเราเห็นได้ว่าจีนใหม่พวกเนี้ยเข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของแอปพลิเคชันในการจ่ายเงินแล้วก็ในส่วนเรื่องของถ้าเรื่องของการชำระเงินเนี่ย Alipay WeChat Pay เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของการใช้เงินเพราะว่าถ้าพูดตรงเนี่ยตัวชาดาเองก็ใช้
WeChat Pay 2เครื่องมือหลัก
WeChat Pay แล้วเราก็เคยลองใช้ WeChat Pay เนี่ยจ่ายเงินที่ไทยก็จ่ายได้
สะดวกมากค่ะ
สะดวกมาก
ที่เชียงใหม่นี่มี
เปิด
QR นี้ทั้งหมดเลย
ไม่ต่างกับ True Money ง่ายง่ายง่ายมากตรงเนี้ยและแต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยที่เราเห็นจริงๆนะคือในเรื่องของการเล่นคริปโตการเล่นของเรื่องบล็อกเชนคือจีนเนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนให้ประชาชนเขาเนี่ยในการที่จะมาเรื่องของเทรดเงินดิจิตอลหรือเก็งกำไรตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
และก็มาในเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็เรื่องของการเล่นเป็นพวกอุตสาหกรรมสร้างสรรค์พวกกลุ่มประเภทเกมในการเติมเกมเติมข้อต่างๆเข้าไปเติมแต้มเพื่ออยากได้ไอเทมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ช่วยในการเพิ่มพูนรายได้ให้กับกลุ่มจีนเทาเพิ่มมากขึ้น
ดิฉันทราบว่ามีความพยายามในการทำอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จีนเทามาเปิดธุรกิจเลยไลฟ์ขายของมาแซงว่าขายสินค้าและบริการอื่นๆนะเป้าหมายจริงๆไม่ได้ต้องการจะขายหรอกแต่ว่าเป้าหมายจริงๆก็คือว่าจะเอาเงินเทานั้นมาฟอกด้วยการที่เหมือนกับเติมเงินให้หรือว่าให้ของขวัญให้กับผู้ที่เป็นคนไลฟ์ทั้งหลายเหล่านี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เขามาฟอกเงินในเมืองไทยซึ่งทำได้โดยที่ไม่มีกฎหมายกำกับอาจารย์เห็นวิธีการที่แปลกๆหรือว่าวิธีการที่ชี้ช่องว่าเสี่ยงจะเป็นการฟอกเงินของจีนเทายังไงอีกบ้างนะ
ยังเห็นว่าบางทีเนี่ยที่ห้วยขวางบางสำนักงานนะเขาเปิดเป็นสำนักงานแบบไลฟ์สด เป็นห้องเป็นแบบจะเป็นห้องกระจกแบบปิดฟิล์มแล้วก็คือคนที่ใช้บริการเนี่ยก็คือจ่ายค่าชั่วโมงเข้าไปเหมือนเราไปร้องเพลงในตู้คาราโอเกะทีนี้ครั้งแรกเนี่ยสนใจที่ว่าไอ้ของที่เขาขายเนี่ยเขามีการเสียภาษีอย่างถูกต้องไหมแล้วของ
ใช่ อ๋อมีอีกชั้นหนึ่งเรื่องเสียภาษี
ตรงเนี้ยแล้วมาแข่งกับคนไทยอ่ะคือซึ่งคนไทยเองก็นำเข้าจากจีนมาแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องแต่ขณะที่ว่าเขามาเนี่ยภาษีก็ไม่ได้เสียแล้วก็ขายในราคาถูกกว่าทีนี้มันเกิดการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในการที่จะลดราคาแข่งกับคนจีนพอกดราคากันไปมากๆเนี่ยกลายว่าคนไทยที่นำเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะจะเป็นพวกลูกคนไทยเชื้อสายจีนเพราะเขาจะมีธุรกิจกับทางจีนนำเข้าส่งออกกลายเป็นผู้ประสบภัยขึ้นมาเอง กระทบขึ้นมาเองเพราะเขาบอกว่าเขาลดมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเสียภาษีแต่ไอกระบวนการไลฟ์ตัวเนี้ยคือนอกจากไม่เสียภาษีแล้วแล้วบางทีเนี่ยเราก็ทราบว่ามันอาจจะมีเจือเทาเนี่ยบางเฉดเข้าไปด้วยเนี่ยซึ่งภาครัฐเองก็ไม่สามารถตรวจสอบได้แต่กลับกันว่าถ้าดูในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างสิงคโปร์เนี่ยเวลามีการไลฟ์สดเนี่ยขายของเขามีการตามว่าคุณได้รายได้เท่าไหร่ในวันนั้นรัฐบาลเขามีตามระดับรายวันแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องไหม
ตามระดับรายวันเลย อืม
และส่วนใหญ่เขาก็รู้ว่าไอ้คนไลฟ์สดตัวเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาจีนนั่นแหละเหมือนเดิมที่จะเข้ามาทำกิจกรรมธุรกิจอะไรอย่างนี้มากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีการตามและกลายเป็นว่าเราช่วย F ด้วยช่วยซื้อของด้วยกับเขาอีก
อืม เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ธุรกิจจีนเทาสามารถจะเติบโตแล้วก็ลอดเร้นการจับตามองของหน่วยงานภาครัฐไทยได้เนี่ยยังมีประเด็นอื่นอีกไหมฮะ
มีหลายประเด็นแล้วก็อย่างเช่นถ้าเราคิดว่าอย่างคดีที่ไม่กล้าจะเขียนในหนังสืองานวิจัยเนี่ยอย่างเรื่องอุ้มบุญเนี่ยจนกระทั่งบรรณาธิการบอกว่าตัดประเด็นนี้ไปเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงเรื่องของจริยธรรมการวิจัยแต่ก็ได้มาเขียนในหนังสือจีนเทาในเล่มนี้
เช่น ค่ะ งั้นต้องขยายความผ่านมองจีนมุมใหม่ด้วย
ท่านก็เลยบอก ท่านก็บอกว่ายกเข้ามาในนี้แทนเพราะว่าเราเขียนในหนังสือไม่ได้เพราะว่ามันคาบเกี่ยวจริยธรรมการวิจัยเป็นเรื่องของคนอ่ะก็ยกตัวอย่างอย่างที่เราจะเห็นเรื่องของการอุ้มบุญการขายไข่ซึ่งเราก็จะเห็นในข่าวที่ผู้สื่อข่าวพยายามตามติดตลอดเวลา
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มีการจ้างสมรสอำพรางการจ้างสมรสอำพรางเนี่ยเราเข้าใจว่าจ้างแต่ผู้หญิงแต่เนี่ยพี่นุ่นก็เห็นว่าสเต็ปหนึ่งก้าวหน้าละมีการจ้างผู้ชายมาจดทะเบียนสมรสด้วย
สมรสอำพรางนี่เพื่อที่จะทำให้ได้สัญชาติไทย
ค่ะ
ได้สัญชาติไทยในสถานะของตัวเองและถ้าเกิดว่าตั้งหลักว่าจะมาปักหลักตั้งรกรากในเมืองไทยก็จะเผื่อไปถึงลูกด้วย
ลูกเนี่ยจะได้สัญชาติไทยส่วนแม่เนี่ยซึ่งเป็นแม่เพราะว่ากฎหมายไทยจะให้สิทธิ์คนที่เป็นแม่แม่ก็จะได้ลักษณะในการที่ว่าเป็นผู้ปกครองเนี่ยในการดูแลลูก
ใช่ ใช่มันหนักหนาขนาดไหนคะสถานการณ์ที่มาด้วยทางเลี่ยงแบบนี้
เห็นหลายคู่ค่ะก็เป็นสามีภรรยาคนจีนอยู่ด้วยกันแต่ลูกเนี่ยก็ไม่ได้สัญชาติไทยซึ่งเขาก็ไม่กล้าบอกว่าสัญชาติไทยเนี่ยได้มาอย่างไรแต่ก็เห็นว่าพาสปอร์ตเด็กก็โชว์อยู่ว่าเป็นพาสปอร์ตไทยเด็กมีชื่อไทยนามสกุลไทยก็บอกอ๋อยกให้เป็นลูกบุญธรรมของคนนี้แล้วแต่ก็เด็กก็อยู่กับพ่อแม่หรือบางคนที่เห็นเนี่ยคือเขาไปแจ้งว่าพ่อไม่มีละจริงๆพ่อยังอยู่กับแม่อยู่แล้วก็ไปจ้างผู้ชายไทยมาจดทะเบียนสมรส
ค่ะ เป็นพาสปอร์ตไทย อืม อืม
ก็เห็นความซับซ้อนนะคือเรียกว่าเขาพยายามที่จะใช้ช่องว่างทางกฎหมายเข้ามา
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ที่ว่าเขาทำอย่างนี้จะทำยังไงคือใช้ความน่าสงสารแล้วก็มีการหาแม่บุญธรรม แม่บุญธรรมให้ลูกหรือแม่บุญธรรมให้ตัวเองเนี่ยมีเยอะในกระบวนการมองว่าเด็กจีนรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นจีนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนี่ยหลายคนเนี่ยจะอ้อนเก่งถ้าเขาจะเห็นพวกพี่ๆผู้หญิงหรือว่าพวกอาม่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปดูแลเข้าไปอ้อนด้วยความที่เขาเป็นลูกคนเดียวนะก็จะมีการเทคนิคของการอ้อนเนี่ยก็ได้ขึ้นมาผลประโยชน์และเรื่องของการหาคนไทยมาช่วยการจับจองซื้อบ้านซื้อที่ต่างๆที่ว่าเขาจะถือสิทธิ์และครอบครองได้พออยู่ระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาพ่อแม่เขามาอยู่ด้วย
อืม
ในแรกๆกฎหมายก็จะเขียนว่าให้อยู่ได้ประมาณว่าวีซ่าเนี่ยก็คือ6เดือนที่เราเรียกกันว่าเพตูมามาเพตูไหนๆที่มาอยู่กันน่ะ6เดือน6เดือนแล้วก็กลับ
ไปต่อวีซ่าแล้วก็กลับมาใหม่ได้อีก
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้กลับประเทศจีนเขาก็ไปประเทศเพื่อนบ้านออกไปแล้วก็เข้ามาอีกแล้วก็มีการทำธุรกิจเรายังตกใจว่า
อืม
คนเกษียณแล้ว 60 ยังสามารถทำธุรกิจได้คือเรียกว่าไม่ต่างกับที่ท่านอาจารย์วรศักดิ์เคยพูดว่าคนจีนยุคนี้เขาใช้สุภาษิตเสฉวนที่ท่านเติ้งเสยผิงเคยบอก
แมวไม่ว่าจะเป็นสีไหนถ้าถือว่าจับหนูได้เท่านั้นเป็นพอ
เท่านั้นเป็นพอ
ไม่เลือกวิธีการหวังผลลัพธ์นี่คือหลักกลายเป็น DNA ของคนจีนจำนวนมากทั้งในการทำการค้าอย่างตรงไปตรงมาแล้วเป็นช่องของกลุ่มจีนเทาด้วยถูกไหมฮะเรามาได้แค่ครึ่งทางเองนะคะก็พบว่ามีกรณีศึกษามีปัญหาหลายเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งน่าเป็นห่วงทั้งสิ้นค่ะเพราะว่าเข้ามาในหลากรูปแบบไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการศึกษาการประกอบกิจการและมันก็ต่อไปถึงเรื่องของการพยายามจะให้ได้สัญชาติไทยเพื่อที่จะทำให้สามารถมีโอกาสในการทำธุรกิจและอื่นๆในประเทศไทยได้ด้วยนี่เป็น
คนจีน
EP แรกของชุดที่เรามาเจาะลึกเรื่องของจีนเทานะคะตอนหน้าขยายต่อค่ะว่าจีนเทาทำอย่างไรเพื่อให้ได้สัญชาติไทยและนำไปสู่รูปแบบต่างๆของนอมินีด้วยและถ้าไทยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราจะเจอกับปัญหาใหญ่ที่ยากจะจัดการในอนาคตอย่างไรค่ะวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาดาเตรียมวิทยาจากคณะศิลปศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและดิฉันโสภิตหวังวิวัฒนาเราสองคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.